เอาใหม่เทคที่สองเมื่อกี้เริ่มเปิดเนื้อลืมเนื้อกลางคันกำลังนั่งทำไอ้นี่ มีเพื่อนมาชวน เข้าวงก็เลยทำไอ้นี่ส่งไปให้คืนไปให้มันเป็นออดิชั่น ใช่ ยังทำไม่เสร็จแต่ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ลืมเปิดเนื้อลืมเปิดเนื้อ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน แต่ว่าฉันก็ใช้ชีวิตไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้น
จบแค่นี้ ใช่ เย่ไม่นึกว่าตัวเองจะทำแบบนี้